ของน้องฟิวเป็นลายดอกไม้
ของน้องโมได้ลายอะไรลูก
ของหนูเป็นลายน่ารักอ่ะ เป็นเด็กเด็กอะไรก็ไม่รู้มันน่ารัก
อ้าวเด็กอะไรก็ไม่รู้เหรอคะ
เด็กเหมือนผู้หญิงผมสีชมพู
เมื่อกี้นะ พี่ฟิวเนี่ยจะเรียกอันนี้ค่ะ
แต่น้องโมแบบหยิบไปก่อน นี่ของหนูเป็นอันนี้เป็นดอกไม้แบบ ดอกทานตะวัน
เออรู้สึกล่าเริง
ใช่ไหมคะ
แล้วพี่ฟิล์มได้อะไรคะ
ฟิล์มได้เป็น
หลายอย่าง
เป็นอันนี้กล่องดนตรีแล้วก็เป็นบ้านไม้อีกสองหลังนะคะ เราได้เยอะแต่เราต้องมานั่งประกอบเอง
อยากได้อะพ่อ
ทำอะไรเอ่ย
ระบายสี
ระบายสี
เอาระบายสีธรรมดานะที่แบบสีตามนี้
สีอะคริลิกค่ะมีสีให้ค่ะ
แต่ของพี่มันจะเป็นกรอบๆอันนี้มันนิ่ม
เอาพี่ฟิล์มได้ยังได้แล้วจ่ายตังค์
ๆอุ้ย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 นี่ไง
เออน่ารักอะ
เอาถ้าเอาสีระบายตรงนี้มันคง
ลูกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยทำได้
น้องฟิวเลือกอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนว่าได้ต่อมานี่
เนี่ยฟิล์มอันนี้สวยไหมเนี่ย อ้าวม้าหมุนไม่มีเหรอครับ
และสุดท้ายหนูก็ต้องทำให้น้อง
ไม่ก็รีวิวช่องใหญ่ไง
เอาเนี่ย
นี่ค่ะพอนี้เสร็จปุ๊บถ้าสมมติพี่ชนะพี่ก็
น้องฟิวเล่นอะไรกันครับ
ไม่ยิงชุบต่อค่ะค่ะ ถ้าอย่างนี้ใช่ไหมน้องนโมอ่ะก็เอาขานี้แล้วขาต้องอยู่กับพี่ด้วยนะโอเค ถ้าพี่ชนะพี่แพ้นโมก็เอาขาอันเนี้ยเท่านี้ไปด้านหลังแล้วพี่ก็เลือกเข้าใจมา ทำเลย ขายาวมา ให้มันถึงตรงนี้ ได้เลย อ่ะเอาขาไว้ด้านหลังเลย
ไปงั้นเราลงไปขี่ม้ากันป่ะ
เย้ขี่ม้าขี่ม้า ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า มามามา ขี่ม้ามา แม่จ๋าเรียนหนูหน่อย
สองเหรียญ
น้องฟิวขี่เป็นไหม
แม่อีกเหรียญหนึ่งมันไม่ใช้ไม่ได้อ่ะ อีกเหรียญหนึ่งมันใช้ไม่ได้อ่ะ พี่คะอีกเหรียญหนึ่งตอนนี้มันใช้ไม่ได้
ไปไกลๆได้นะ
น้องขับชิวมาก
จ๋า น้องนโม
ว่าน้องโมไม่ค่อยเล่นแน่เลยแบบนี้ บังคับไม่ถนัด
เรามาพักตรงนี้นะ
ฮะ
เรามาพักตรงนี้
แต่มันจะหมดเพราะอย่างนี้แหละ ขอโทษ
เรียน
นี่มันคืออะไรคะ
กดปุ่ม เฮ้ยพี่ไปแล้วนะ
น้องนโมบิดคันเร่งค่ะ